สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ มาเรียนกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตนะคะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดแรกคือรูปเรขาคณิตสองมิติค่ะ ซึ่งรูปเรขาคณิตสองมิติก็จะประกอบไปด้วยรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม รูปวงรีค่ะ ต่อไปชนิดที่สองก็คือ รูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ ประกอบไปด้วย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกรวย ทรงกระบอกค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องแรกกันนะคะ เรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติค่ะ มาดูกันเลยนะคะ รูปเรขาคณิตสองมิติประกอบไปด้วยรูปแรก รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปรูปที่สอง รูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมา รูปถัดมานะคะ รูปวงกลมค่ะ ต่อไป รูปสุดท้าย รูปวงรีค่ะ เรามาดูรูปร่างลักษณะของแต่ละรูปกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ รูปวงกลมค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ รูปวงรีค่ะ อันนี้คือรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ ถัดมาเราจะมาดูมุมและด้านของรูปเรขาคณิตสองมิติกันนะคะ เพราะว่ามุมและด้านเป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบว่า รูปเรขาคณิต รูปนั้นเป็นรูปเรขาคณิตของอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบของรูปเรขาคณิตสองมิติกันก่อนนะคะ ส่วนแรก มุมค่ะ มุมจะมีลักษณะแหลมนะคะ ต่อไป ส่วนประกอบที่สองด้านค่ะ ด้านจะมีเส้นแนวตั้งและแนวนอนเป็นส่วนประกอบนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของรูปเรขาคณิตค่ะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมีสามด้าน มีสามมุม เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คุณครูมีรูปภาพสามเหลี่ยมให้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสามเหลี่ยมมันมีสามด้าน มีสามมุม เราก็จะมานับก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามานับด้านก่อน หนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน เห็นไหมคะ เราได้สามด้านแล้ว เรามาดูซิว่าสามเหลี่ยมของเราจะมีสามมุมไหม มาเริ่มมุมแรกเลยค่ะ หนึ่งมุม สองมุม สามมุม ฉะนั้นเราสรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยมจะมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน มีสี่มุม มาดูกันนะคะ มานับกันเลยค่ะ หนึ่งด้าน สองด้านค่ะ สามด้าน สี่ด้าน เราได้สี่เหลี่ยมสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เรามาลองนับมุมกันดูนะคะ หนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุม ฉะนั้นรูปนี้เราสรุปได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีสี่ด้าน มีสี่มุมค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของรูปต่อไปนี้ คุณครูจะให้ดูนะคะ รูปแรก รูปอะไรคะ รูปวงกลมค่ะ ต่อไป วงรีค่ะ ลักษณะของรูปวงกลมจะมีลักษณะโค้งนะคะ รูปวงรีก็จะมีลักษณะโค้งเหมือนรูปวงกลมเลย แต่จะแตกต่างตรงที่รูปวงรีจะมีลักษณะคล้ายๆไข่นะคะ นักเรียนสังเกตดูไหมคะ ระหว่างรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม มีด้านมีมุมใช่ไหมคะ แต่ทำไมรูปวงกลมและรูปวงรีถึงไม่มีด้านไม่มีมุม อยากทราบไหมคะ เพราะว่ารูปวงกลมกับรูปวงรีมีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะที่แตกต่างของรูปวงกลม วงรี กับรูปสามเหลี่ยม กับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนมาช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพมาให้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนตอบว่ารูปที่คุณครูมานำมาให้เนี่ยเป็นรูปเรขาคณิตชนิดอะไร รูปแรกค่ะ ดูกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปวงกลม ต่อไปนะคะ มาดูกันว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างคะ รูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปสามเหลี่ยม เพราะมีสามด้าน มีสามมุมใช่ไหมคะ ต่อไปรูปถัดมาค่ะ รูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก รูปสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน มีสี่มุม ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไป รูปต่อไป รูปอะไรคะ รูปวงรีค่ะ เก่งมากนะคะ หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าส่วนประกอบของรูปเรขาคณิตสองมิติมีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาสนุกกับเล่นเกมกันนะคะ มาดูคุณครูจะให้นักเรียนระบายสีรูปตามที่คุณครูกำหนดให้ รูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วคุณครูให้ระบายสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม คุณครูให้ระบายสีอะไรคะ สีฟ้าค่ะ รูปถัดมาคำสั่งคุณครูให้ระบายสีอะไรคะ สีชมพูเป็นรูปวงกลมนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ วงรีระบายสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ รูปแรกมาดูรูปแรก รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ มีสามด้าน มีสามมุม ระบายสี สีอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองค่ะ ต่อไปรูปถัดมา ลักษณะเหมือนกันเลยกับรูปแรก เขาเรียกว่ารูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ เก่งมากค่ะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ระบายสีอะไรคะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ระบายสีเหลืองค่ะ ต่อไปรูปถัดมา รูปวงกลมใช่ไหมคะ ระบายสีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีชมพูค่ะ ต่อไปนะคะ มีสี่ด้าน มีสี่มุม เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วระบายสีอะไรคะ ต้องค่ะ ระบายสีฟ้า มาดูนะคะ ใช่สีฟ้าไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปรูปถัดมา มีสี่ด้าน มีสี่มุมเหมือนกัน เรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ระบายสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีฟ้าค่ะ ต่อไป รูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปวงรี ระบายสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ ต่อไปมาดูบรรทัดข้างล่างนะคะ รูปอะไรคะ มีสี่ด้านสี่มุมเหมือนกันเลย ระบายสี เก่งมากค่ะ ระบายสีฟ้าค่ะ ต่อไปรูปวงรี รูปวงรีเราระบายสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเขียว ต่อไป รูปอะไรคะ รูปวงกลมระบายสีอะไรคะ สีชมพูค่ะ เก่งมากค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ มีสามด้าน มีสามมุม คือรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ ระบายสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุกกันแล้วนะคะ เรามาทำใบงานกันนะคะ ใบงานของคุณครูจะให้นักเรียน สร้างภาพ หรือรูปภาพจากรูปเรขาคณิตสองมิติ ซึ่งประกอบไปด้วย สามเหลี่ยม วงรี สี่เหลี่ยม นะคะ สามเหลี่ยม รูปต่างๆนะคะ สุดท้ายวงกลม คุณครูจะให้นักเรียนใช้รูปเรขาคณิตสองมิติ ที่นักเรียนเรียนมาวันนี้นะคะ ไปสร้างเป็นรูปภาพตามจินตนาการของนักเรียน เสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม ส่งคุณครูดูด้วยนะคะ ถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูฝากนักเรียนไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ให้นักเรียนทุกคนทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ อย่างแรกอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่อออกไปทำธุระนอกบ้านค่ะ เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ พบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ